มาถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวมาดูวันนี้จะมีอะไรสนุกสนุก
ลูกมาให้กินแต่ผัก ไม่มีอะไรให้กินแต่ผัก ยอดมามันยังอย่างนี้จ้ะคอนเทนต์อ่ะ
อ๋อเห็นตั้งกล้องปั๊บรู้
แล้วไม่ใช่คอนเทนต์แล้วอะไรอ่ะ
โอ้โห แกงอะไรไม่มีไก่เลย
มันตามหลักแกงอ่ะต้องไก่อย่างนี้แต่โยมันหั่นแบบนี้วันนั้นก็ใส่น้อยไปซื้ออะไร
กินไม่เจออะไรเลย
เรื่องอุยามไก่
แล้วทำยังไงไม่มีไก่
ไก่มาโลนึงแต่มาหั่นเล็ก ชิมดูก่อนเป็นไงไม่รู้
ไม่มีไก่อยู่ดีไม่เอา
แล้วทำไมอ่ะ
เผ็ดใช่ไหม
เดี๋ยวจะบอกซีอิ๊ว ต้องรีบซื้อนะ
นี่ไงผงโกโก้
ฮะ อ้าวเห็นมีอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ กินไม่รู้เอาซื้อมา โอ้ไอ้จ้า แก้วแถมแก้วน่ารักอีกต่างหาก โอ้โห
Limited Edition
โอ้โหน่ารักอีกต่างหากว่ะแต่ดีเปล่าไม่รู้ โห กระป๋องก็น่าใช้อ่ะ แก้วน่ารักเลยวะโอ้ลายน่ารักลายสวยมากไปโอ้กระป๋องก็สวยอ่ะมันจะกินของหรือไม่จะกิน
สงสัยเทโตโกโกโก้ทิ้ง
โอ้โหก็แม่วันนิดเดียวแหโอ้เออน่ารักน่ารักน่ารัก
ร้านสวยนะ
ใจแม่โอ้โห แค่เนี้ย
สวย
ขอบใจจ้าโอ้เจริญเจริญสุขภาพแข็งแรงไปไหนมีแต่คนชอบ
ไปกระปู
น่ารักน่ารักเฮงรวยรวย